โสติเตโหตุสัพพะทาปะเอนะเตจาภาทาตินันนังปีมเหสินังมัคคาหตากิเลสวปาตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพะทา ยันดุนนิมิตังอวมังคลังใจโยจามนาโกสกุณาสสะโตปาปะกะโมโตสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุยันดุนนิมิตังอวมังคลังจโยจามนาโกสกุณาสสะโตปาปะกะโหโตสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันตุนนิมิตังอวมังคลังจโยจามนาโกสกุณาสสะโตปาปะกะโหโตสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุสุโขพุทธานังอุปาโทโสกาสะธรรมเทศนาสุขาสังฆาสาสามกีสามกานังตโปสุโขทิวาตาปฏิอาทิโตราติอาบาติจันทิมาสันนาโตกติโยตาปฏิจาริตาปฏิกัมมโนอาตสะปะมโหราติพุทโธตาปฏิเตจะสาหิริโอตาปสัมปันนาสุขาธรรมาสมายิตาสันโตสัพปุริสโลเกเทวาธรรมติวุจเรสันติปาคาปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิสันทาจาตเวทาปฏิธรรมสุวรรณภูมิงคันตวานโสนุตรามหิติกาปิสาเจมิตมิตวานพระมจารังอาเทสโยเยเตสัพเพยากาปาลายันตุอากาสตาจะบุมาตาเทวานาคามหิติกาปุญญันโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุสาสนังอากาสตาจะบุมาตาเทวานาคามหิติกาปุญญันโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุปานิโนอากาสตาจะบุมาตาเทวานาคามหิติกาปุญญันโนอนุโมทันตุจิรัง ราคันตุโนสัทธาอากาสตาจะภุมมาตาเทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โสทิงราชันตุเทวตาคตา นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยตัมมิกาเตจะปฏิทิปสิเทวานารายปรเมสวราชิติพระมาจอินทราจาจาตุโลกาคัมภิรักขกาสมุทาพุทธคังกาจะสัพพจยาปฏิทิภวันตุเตจยจยธรณีธรณีพุทธติวุฒตินาทีนาทีจยจยกกนตลนิสยนิลยเสยเสราสุเมรุราชาปนาราชีจยจยคัมภีรโสภีนาภิคนากีปีสาจพุทธกาลีจยจยทุนิมิตาโรกีจยจยสิงกีสุตาทานาโมกาจาจยจยรุณมุขสาราจยจยจัมปาทินาตกุรกันตกังจยจยกัจตนะตุรังคานาสุการพุชังกสีหพยาคติปาจยจยรุณมุขยาตาชินาเสนาริโภปุราสุติราติจยจยสุขาสุขาทีวิจยจยตรณีตะเลสทาสุจัยยาจยจยตรณีสานาติสดาจยจยมังคารลยภวะเตจยจยวารุณยาเกจยจยราคเสสุราโภจเตจะจยจยพระเมยกนาจยจยราชาทิราชยังจยจยปัทเวสาปังจยจยรา ตังปฏิกพุทธสาวกังจยจยมเหสุรังคหโรหรินทเทวาจยจยพระมาสุราโกจยจยนาโกวิรุณโกวิโรปาโกจันนิมาราวินโดจเวนัตโยจักุเวโรวรุโนปิจาอกิวายโยจะปจุนนวกุมารโรตตรัตตโกอัตารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะทโยเอสิโนสาวกาสเพจยลาโมภวันตุโนใจยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะภะโนจะใจยตังเอเต นะจยเตเจนะโสติภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุโนจยมังคลังจโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจะปาปิมาโต ปราชโยโอมโกสยมโพธิมันเดปโมทิตาจยคตาพระมคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจะปาปิมาโตปราชโยโอมโกสยมโพธิมันเดปโมทิตาจยคตาอินทคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจะปาปิมาโตปราชโยโอมโกสยมโพธิมันเดปโมทิตาจยคตาเทวคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจะปาปิมาโตปราชโยโอมโพสยมโพธิมันเดปโมทิตาจยคตาสุปันนคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจะปาปิมาโตปราชโยโอมโพสยมโพธิมันเดปโมทิตาจยคตานาคคณามเหสิโนจโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมาราสจะปาปิมาโตปราชโยโอมโพสยมโพธิมันเดปโมทิตาจยคตาสัพพคณามเหสิโนสุนันตุพุทโธเยเทวาอาสมิงคาเนอติคตาติกายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุจินสาสนังยากาติปัตตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรกาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขัง ทิตาสุขังอารันตุ ทานปารมีสัมปันโนทานาอุปปารมีสัมปันโนทานาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโน ศีลาอุปปารมีสัมปันโนศีลาปรมาตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนกัมมะปารมีสัมปันโนเนกัมมะอุปปารมีสัมปันโนเนกัมมะปรมาตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมาตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมาตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมาตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมาตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมาตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมาตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติ ปิโสภะคะวะอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนเมฆทาเยตัตระโกภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนะเสวิทาปายโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโกเอโนธัมโมโกตุจานิโกอนาริโยอนาถสันนิโตโยจายังอัตตาทิลามาทานุโยโกตุโกอนาริโยอนาถสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปกัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายาเมวะอริโย ตังกิโกมังโกไสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังจาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโกทุกโขปิเยหิวิปโยโกทุกโขยัมปิชังนราปาติธัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายังตัณหาโคโนภาวิกานันทิราคาสหคตาตตระตตระพินันทิเนไสยติทังกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโตอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอเสสวิราคานิโรโตจาโกปฏินิสสโกมุตติอนาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายาเมวะอริโยอัตตังกิโกมาโคไสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเทสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาลันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปะนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปะนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเอนันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโตอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปานิทังทุกขานิโรโตอริยสัจจังสัจจิกาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปานิทังทุกขานิโรโตอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปานิตังโลกานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปานิตังโลกานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง